คือในตอนแรกเลยเนี่ยแต่งงานมีลูกเนี่ยค่ะทางคุณพ่อเด็กเนี่ยเป็นคนอารมณ์ร้อนแล้วก็มีอาวุธปืนจะมีการตบการตีพูดจาว่าอะไรแบบนี้ค่ะ ก็จะต้องข่มคนในบ้านทุกคนแม้แต่ลูก 10-20 ปีก็มีเรื่องราวมาตลอดนะคะจนมาถึงที่สุดแล้วเนี่ยมันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆมีการใช้อาวุธปืนแต่ก็คือจะมีในเรื่องของยิงกำแพงยิงขึ้นฟ้า ตบหน้าเราบ้าง ตบลูกด้วยทำร้ายลูก
คือความรุนแรงมันมีหลายแบบเนาะแล้วที่เราเห็นชัดๆเนี่ยก็เป็นความรุนแรงทางกายเนาะมันจะมีลักษณะเฉพาะเจาะจงเพราะมันอยู่ในความสัมพันธ์ของความเป็นผู้หญิงความเป็นผู้ชายความเป็นสัมพันธ์ของสามีภรรยาแบบนี้นะคะมันจะต่างจากเพื่อนบ้านทะเลาะกันมันมีความซับซ้อนของความคิดความเชื่อทางสังคมด้วยเนาะว่าอย่าเพิ่งเอาไปบอกใครมันก็จะทำให้เขาต้องเก็บไว้เป็นความลับหรือว่าไปขอความช่วยเหลือจากคนอย่างเช่นไปแจ้งตำรวจไปบอกเพื่อนบ้านก็จะมีความคิดว่าโอ๊ยเรื่องผัวเมีย ตีกันเดี๋ยวอารมณ์เย็นก็ดีกันแต่ถ้าเรามีแว่นตาของการมองเรื่องความรุนแรงที่มันเกิดขึ้นในคู่ว่ามันคือการทำร้ายร่างกายนั้นผู้ประสบปัญหาต้องได้รับการคุ้มครองสิทธิ
ผมจเด็จ ชวิไลฮะเป็นผู้อำนวยการมูลนิธิหญิงชายก้าวไกลองค์กรเราเป็นองค์กรที่ทำงานช่วยเหลือผู้หญิงที่ได้รับผลกระทบจากความรุนแรงในครอบครัวความรุนแรงทางเพศเราก็จะมี นักสังคมสงเคราะห์คอยให้คำปรึกษาเราจะพยายามทำไงให้คนที่ประสบปัญหาเขาได้ลุกขึ้นมาในการที่จะช่วยตัวเองหรือไม่งั้นก็ ลุกขึ้นมาได้ช่วยคนอื่นต่อ งานอีกก้อนหนึ่งก็คือเป็นงานที่ลงไปทำงานเชิงป้องกันก็คือเรามีพื้นที่ชุมชน ป้องกันปัญหาความรุนแรงต่อผู้หญิงซึ่งก็จะมีพื้นที่ในเขตเมืองในกรุงเทพ ในต่างจังหวัดในพื้นที่โรงงานในพื้นที่เขตคนจนเมืองอะไรเงี้ยแล้วก็ทำงานนอกจากในชุมชนในการที่จะป้องกันปัญหาความรุนแรงเนี่ยเราก็จะมีการที่จะทำงานกับผู้ชายที่ เป็นคนใช้ความรุนแรงด้วยโดยการทำให้เขานะครับปรับวิธีคิดเลิกจากการเลิกเหล้าความคิดแบบชายเป็นใหญ่ให้เห็นเรื่องความเท่าเทียมกันเนี่ยเราก็จะมีงานเนี้ยทีนี้งานไม่ทำแค่ชุมชนอาสาสมัครเราเนี่ยจะทำงานกับกลไกรัฐด้วยทำงานกับรพสตในชนบททำงานกับพม.ใช่ไหมฮะทำงานกับโรงพยาบาลแล้วก็ทำให้กลไกเนี่ย มันเข้มแข็งเพื่อเวลาผู้หญิงประสบปัญหาเนี่ยได้มีการช่วยเพราะมันช่วยไม่ใช่แค่ยุติความรุนแรงเดียวมันต้องช่วยเช่นเรื่องอาชีพเขาเรื่องที่จะทำไงเขา หามีทางเลือกหลายๆทางอะไรเงี้ยมันก็เลยต้องดึงกลไกทั้งภาคเอกชนและภาครัฐมาทำงานด้วยกันมันก็จะนำไปสู่ทำให้ชุมชนเนี่ยมันนำไปสู่การป้องกันปัญหาได้มันก็นำมาสู่การสื่อสารสังคมให้คนสังคมเนี่ยปรับทัศนคติ ให้เห็นว่าปัญหาความรุนแรงต่อผู้หญิงเนี่ยมันต้องยุติลงหรือว่าความเท่าเทียมระหว่างหญิงชายเนี่ยมันจะต้องเกิดขึ้นเพราะว่ารากปัญหาของความรุนแรงต่อผู้หญิงเนี่ยมันมาจากวิธีคิดแบบชายเป็นใหญ่
ก็ได้รับการช่วยเหลือจากที่นี่แหละค่ะมูลนิธิก็ถามแนวทางว่าเราจะทำยังไงต่อ กับชีวิตตรงนี้เพราะหนึ่งเขารู้ว่าเราไม่มีงานลูกอีกตั้งสองเราก็เลยบอกยังไม่รู้ยังมืดหมดเดี๋ยวไปอยู่บ้านเพื่อนก่อนตอนนั้นก็อาศัยเพื่อนนะคะ แต่มูลนิธิก็หาแนวทางให้เราโดยที่ว่าให้เราไปสมัครงานนะเขาก็แนะนำเรื่องฟ้องร้องเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่าเลี้ยงดูบุตรเขาก็แนะนำอยู่ว่าให้ขึ้นศาลต้องทำอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
เคสเนี่ยมาหาเราโดยผ่านโทรศัพท์ส่วนหนึ่งผ่าน inbox นั้นวิธีการคือนักสังคมสงเคราะห์เนี่ยจะเป็นคนให้คำปรึกษา เขาทุกข์มาเนี่ยเขาต้องการระบาย นั้นเราก็จะฟังแล้วก็ค่อยๆหาความต้องการแต่เขาก็ต้องเป็นคนเลือกเองเราก็จะมีทาง choice ให้เขาเห็นเช่นถ้าเกิดคุณต้องการฟ้องหย่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดคุณไม่ฟ้องจะเกิดอะไรขึ้นเขาต้องเลือกเองการช่วยเหลือทางกฎหมายไหมก็ต้องถามเขาถ้าเกิดเขาต้องการโอเคเขาก็ต้องมาคุยกับทนายอาสาสมัครคือเป้าหมายสำคัญคือว่าการช่วยเหลือผู้หญิงเนี่ยเขาต้องเห็นพลังในตัวเขาไงงั้นวิธีของเราก็คือการเสริมพลังในตัวเขาให้เขาเนี่ยลุกขึ้นมาในการปกป้องตัวเองพอวันหนึ่งเขาเริ่มเห็นคุณค่าเห็นพลังเนี่ย เขาก็จะเลือกเองว่าจะไปทางไหนเช่นถ้าเกิดไป ขึ้นศาลเนี่ยเขาคุยกับทนายเสร็จไปต่อสู้ทางศาลต้องทำความเข้าใจ empowerment เขาให้รู้ว่าการขึ้นสู่ศาลเนี่ยมันเป็นยังไงเพราะผู้หญิงหลายคนไม่รู้ว่าศาลอะไรเขาจะกลัว พาผู้หญิงเคยที่ต่อสู้มาแล้วและชนะ ก็พามาคุยว่าเป็นอย่างนี้คุณต้องเตรียมใจยังไงไงแต่หมายความว่าพอถึงศาลก็ต้องมีเพื่อน ไปทำให้เขารู้สึกมั่นใจแล้วสุดท้ายต่อสู้จนชนะหลายคนก็รู้สึกอยากช่วยคนโน้นคนนี้เราก็จะมีเครือข่ายกลุ่มผู้หญิงแบบนี้คอยช่วยกันเองเวลามีปัญหาไปก็มากลับมาผู้หญิงบางคนเนี่ยโอ้โหสามีเนี่ยเหมือนนักเลงอ่ะจะคอยทำร้ายจะอะไรเงี้ยกลัวมากเราก็ใช้กระบวนการกลุ่มบอกว่าเนี่ย หลายคนก็เคยผ่านแบบนี้ไม่ต้องกลัวคุณเป็นมนุษย์เท่าเทียมเราอันนั้นก็ต้องให้เวลาให้เขาได้ลุกขึ้นมาในการที่จะต่อสู้แบบนี้
ในปัจจุบันนี้สังคมไทยมีวิธีคิดมีท่าทีในการยอมรับความรุนแรงเนี่ยน้อยลงไปเรื่อยๆ สมัยยุคก่อนๆเนี่ยนะมีการรณรงค์เป่านกหวีดใช่ไหมแบบเราไม่ยอมรับแล้วอย่าทำให้ความรุนแรงในครอบครัวเป็นเสียงเงียบ เราคิดว่ามีความตื่นตัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนรุ่นใหม่นะคะเราคิดว่าเรื่องนี้มันจะทำให้สังคมไทยเปลี่ยนได้ถ้าเราดึงพลังของคนรุ่นใหม่พลังของวัฒนธรรมใหม่ๆเนี่ยมาสร้างด้วยทิศทาง ที่สร้างความสมดุลและความเท่าเทียมเราอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องฝากบริการการให้ความช่วยเหลือทุกอย่างไว้ที่รัฐแต่เราจะทำยังไงที่เราจะสร้างกลไกทางสังคมสร้างระบบบริการทางสังคมที่อาจจะเกิดจากกลุ่มของผู้ประสบปัญหาเองงั้นความหวังก็คือว่าเราจะต้อง include นับรวมทุกคนที่เข้าใจปัญหาแล้วก็มาร่วมกันออกแบบสังคมใหม่ๆค่ะ
งั้นการเปลี่ยนแปลงที่ผมรู้สึกยังอยู่ได้ตอนนี้ก็คือเชื่อมั่นว่า คนที่ประสบปัญหาไม่ว่าเป็นคนยากคนจนหรือใครที่ประสบปัญหาเนี่ย เขาเปลี่ยนแปลงได้ มันจะทำให้เรารู้สึกมีพลัง มันจะค่อยดีขึ้นจากอีก 5 ปีหรือ 10 ปีข้างหน้า มันจะเปลี่ยนแปลงไปด้วยคนรุ่นใหม่และการที่มันมีกลไกสื่อสารต่างๆ ที่ทำให้คนเข้าถึงข้อมูลเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆอันนี้ผมคิดว่าอันนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในอนาคต